สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้พ่อควานเราไปเอาสับปะรดกับ คุณพ่อเรอนะคะ
ครับ
ควานของน้องดาวนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี จากช่องของน้องดาวนะคะ ที่มอบต้นสับปะรดให้แก่น้องช้างของครอบครัวเราได้ กินนะคะ มีพี่เบอร์ดี้ มีโดโด้แม่ลินลิน แล้วก็น้องครีมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ท่านเอ็นดูน้องช้างของเรา
นี่เราก็จะไปให้พี่โดครับให้ ลินให้เบอร์ดี้เราไปก่อนนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยมากครับ ไม่ได้กินเป็น อาทิตย์แล้วครับ ต้องขอขอบคุณ น้อง เอฟ ซี น้องดาวมากครับ ที่ให้ให้สับปะรดวันนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่โดโด้ก่อนนะครับ นู่นนะครับพี่โดเรานู่น ที่นู่นครับเนาะต้นว่าต้นไม้ เราจะขับรถไปให้ก่อน อ๋อเป็นลิ้นเรา ครับพี่โดโด้เรากินสับปะรด หอบลงมาหอบ หอบลงมาหอบหอบ หอบมา ลูกกิน หอบดูหอบ ขอขอบคุณ เอฟ ซี น้องดาวมากนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด ตามให้ช่องเราน้อง พังน้องครีม Family นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเมื่อก่อนใช้ชื่อ ช่องคนกับช้าง Family เดี๋ยวนี้ วันนี้เปลี่ยนมาเป็นชื่อ พังน้องครีม Family นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณขอขอบคุณมากครับ